สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาทำลาดตระเวนนะครับผมซึ่งเราต้องมาที่สำนักของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ที่อื่นเนี่ยก็ต้องกดวาร์ปกลับมานะครับ ก็คือกดตัว ที ขึ้นมานะ แล้วก็เอาหัวข้อแรกนะครับผม ซึ่งจะเป็นสำนักของเราซะส่วนใหญ่ เราก็กดแล้วก็จิ้มแล้วก็กดกลับมาครับผม ก็จะวาร์ปกลับมา แล้วก็วิ่งมาหาเจ้าสำนักของเรานะครับ สังเกตได้ง่ายชื่อเขาจะมีคำว่า เจ้าสำนักนะครับผม อ่า จะเป็นเจ้าหมู่ตึกบัณฑิตก็คือเป็นสำนักของผม ถ้าเกิดเป็นของเพื่อนๆก็จะเป็นของชื่อของเจ้าสำนักของเพื่อนๆนะครับ หรือว่าบางทีก็สามารถเช็คได้ที่ minimap นะครับผม จะเป็นรูปโต๊ะครับ แต่ว่าตรงนี้คือมันเยอะไปหน่อยก็เลยมองไม่ออกนะครับ ก็ วาร์ปมา แล้วก็ให้คุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็เอาหัวข้อแรก แต่ว่าคือผมรับไปแล้วมันก็เลยไม่มีนะครับไอ้ตัวนั้น มันจะเป็นชื่ออย่างนี้นะครับ แข่งขันข่าวกรอง พอรับมาแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่นี่คือผมทำไปแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็ไปกดรับเอาหัวข้อนี้นะครับ โอเค พอรับมาแล้วเราก็กด L ขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาที่แข่งขันข่าวกรองก็จะมี เห็นไหมเอ่ย สายสืบพักกยาจกหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย คือวันหนึ่งเราทำได้ห้ารอบนะครับผม เราควรทำให้ครบห้ารอบเลยนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็ดูว่าของเราเนี่ยมีให้ไปที่ไหนบ้าง โอเค อย่างผมมีสายสืบสกุลฐานใช่ไหมครับ ที่ยังไม่เต็ม อ่า แล้วก็มีสายสืบสำนักบูตึง โอเค เดี๋ยวผมจะไปบูตึงนะครับ วิธีไปก็ง่ายๆครับผม ให้เราคุยกับเจ้าสำนักตัวเองนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปที่เขา แล้วก็เอาหัวข้อแรกนะครับผม เลือกเข้าไปเลย แล้วก็ หัวข้อแรกอีกครั้งนะครับผม ก็พยายามอ่านด้วยนะครับผม โอเค เราจะไปบูตึงเนาะ ทีเนี้ยมันก็จะมีใช่ไหมครับ สำนักต่างๆ บางทีถ้าเกิดมันไม่มีสำนักที่เราจะไปได้ เราต้องมากดด้านขวามือนะครับผม เห็นไหม ลูกศรลงมาให้กดเข้าไปเลย อ่า โอเค เจอแล้วนะครับ บูตึง เราก็กดเข้าไปเลย ข้าอยากไปสำนักบูตึง โอเค ข้าดูแล้วขอบคุณใต้เท้า เจ้าสำนักเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้เจ้าสำนักของเราก็จะส่งเราไปที่สำนักบูตึงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ มาแล้ว มาแล้วก็จะสังเกตคือจะมี เอ็น พี ซี ที่แบบเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมเป็นรูปมือกับ ม้วนเอกสารสักอย่างสีส้มๆแดงๆเนี่ยฮะ คือบางทีเขาก็จะไม่อยู่ตรงด้านหน้านะครับ แล้วแต่ที่ครับ บางทีอาจจะอยู่บริเวณนี้ คือ หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นสำนักต่างๆนะครับ คือเขาจะยืนแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นบูตึงเขาก็จะยืนอยู่ข้างๆ แล้วให้เราคลิกซ้ายที่ตัวผู้ชายคนนี้ แล้วก็ สังเกตง่ายๆเขาจะมีคำว่าค้นหา แล้วก็เป็นชื่อสำนัก เป็นสีเขียวๆ ให้เราคลิกเข้าไปเลย ทีนี้พอเราคลิกแล้วเราก็จะได้ skill พวกนี้มา ซึ่ง skill พวกนี้ก็คือ skill ที่เอาไว้ให้เรา กดได้รับข่าวก็คือชิงข่าวนั่นแหละครับ ก็คือถ้าเกิดกดอันแรกก็คือเขาทำการ ขโมยข่าว หนึ่งครั้ง ก็คือเราจะได้ข่าวหนึ่ง หนึ่งชิ้น แต่อันที่สองเนี่ยจะได้ข่าวสามชิ้น ซึ่งจริงๆเราเอาแค่อันเดียวก็พอนะครับผม และทีนี้ให้เพื่อนๆกดตัว M ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นแผนที่นะ ให้เพื่อนๆวิ่งเข้ามาที่เขตสีส้มตรงไหนก็ได้แถวเนี้ย เราก็วิ่งเข้ามานะครับผม ทีนี้พอเราเข้ามาในเขตสีส้มๆแบบเมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็วิ่งหานะครับผม มันจะมี เนี่ยครับ สิทธิ์ส่งข่าวบูตึงอะครับผม อย่างเงี้ย เขาจะขึ้นคือเขาจะเป็นตัวละครของผู้เล่น ของเรานี่แหละครับ ที่ออฟไลน์ไปแล้ว มันก็จะมาหางานทำซึ่งตอนนี้คือเขาได้ทำงานเป็นสิทธิ์ส่งข่าว เราก็คลิกซ้ายใส่เขาแล้วเราก็กด skill นะครับผม แล้วก็สังเกตบริเวณหน้าจอนะครับเดี๋ยวมันจะมีอะไรขึ้นอยู่ อ่าใช้สองมือว่างเปล่าสำเร็จ ได้รับข่าวกรอง โอเค นี่คือเสร็จแล้วนะครับผม แต่บางทีเรากดบางทีเราก็จะโดน stun นะครับ ก็คือแบบจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แบบจะได้ข่าวครับผม ซึ่งเราอาจจะโดน stun ได้ ก็ระวังตอนที่เราโดน stun เนี่ยจะโดน คนมารุมฆ่าหรือว่า เอ็น พี ซี มามาตีอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นที่เราได้ข่าวแล้ว เราก็ทำการวาร์ปกลับไปที่สำนัก ซึ่งวิธีการวาร์ปกลับไปที่สำนักก็คือง่ายๆ มีอยู่วิธีแรกก็คือกดตัว ที แล้วก็วาร์ปกลับเหมือนเดิม แล้วก็วิธีที่สองก็คือใช้ skill ตัดขาดชีพจรนะครับผม เนี่ยครับตัดขาดชีพจรสามารถไปเรียนได้ ที่เมืองเฉิงตูนะครับผม มันจะเป็นตำรานะครับ คือมันจะเป็นการฆ่าตัวตายนะครับผม แล้วก็วิธีที่สามเพื่อนๆก็ ให้คนตีตายหรือไม่ก็กระโดดให้ให้จมน้ำตายหรือว่าจะตายด้วยกรณีไหนก็ได้ครับ ก็ง่ายเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวผมจะลองทำนะครับ เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายด้วยการใช้ skill ทีนี้พอเราตายแล้ว ให้เราคลิกหัวข้อที่สองนะครับ เราจะ warp กลับไปที่สำนักของเราหรือสถานที่ที่เรา save เอาไว้นะครับผมที่หอสมุนไพรเป็นผู้ชายคนแก่ๆนะครับ มาถึงแล้ว ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกดตัว M ขึ้นมานะ โอเค ทีเนี้ยพอเราวาร์ปกลับมาแล้ว มันจะมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย เห็นไหม อ่า มันเป็นเป็นรูปอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค อ่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดมาชี้ที่สัญลักษณ์แบบเนี้ย มันจะขึ้นคำว่าสอดแนมยุทธจักร ซึ่งเราต้องวิ่งมาตรงนี้แหละครับ สอดแนมยุทธจักรนี่แหละครับ แต่บางทีมันคือมันมีสองอัน เพื่อนๆก็ลองเข้าไปคุยดูว่าอันไหนส่งได้ อันไหนส่งไม่ได้ แต่ผมวิ่งไปก่อนเลยนะครับผม แต่ว่าเมืองนี้คือผมจำได้แล้วว่าไม่ใช่อันนี้แน่นอน อ่า ต้องมา ต้องมาส่งกับอันนี้เนี่ยเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวพุ่งไปก่อนนะครับ ยังไม่ถึงนะ โอเค เห็นไหมเอ่ย มาถึงแล้ว เห็นไหม เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นม้วน เห็นไหม เป็นรูปมือจับม้วน อ่ะ กดตัว M โอเค มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ให้คลิกซ้ายไปที่เขา ถ้าเกิดคลิกแล้วเขามีคำว่าตรวจสอบข้อความรางวัลเนี่ย อันนี้คือโอเคแล้วนะครับ คือใช่แล้ว เราก็คลิกเข้าไปเลย นะ เห็นไหมเอ่ย เราจะได้ยาด้วย แล้วเราก็จะได้ค่าประสบการณ์นะครับผม เราก็คลิกเลย จะได้รับรางวัลสำหรับการค้นหาประสบความสำเร็จ ให้คลิกซ้ายเข้าไปเลย ได้ห้าตำลึง แล้วก็ได้แต้มบริจาคสำนัก เราก็ทำอย่างนี้ครับผม วนไปห้ารอบนะครับผม ในทุกๆวัน ครับ ก็ไม่มีอะไรแค่นี้ง่ายๆ คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบพื้นฐานเบสิกมากๆสำหรับผู้เล่นเก่า แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่นครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆหรือว่าคนในกิลด์อาจจะบอกว่า อ้าว ไปทำสอดแนมหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสอดแนมกับข่าวกรองนี่คืออันเดียวกันนะครับ อย่าสับสนนะ ก็ง่ายๆครับผม เนี่ยคือเป็นอันที่ควรทำมากนะครับ ก็งั้นก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย